วันนี้มาดูนาครับ ปีนี้ได้ข้าวกินแล้วครับ
ปีนี้ทำนา
ปีนี้ทำนาได้ข้าวกินครับ
นะคะไม่อยากปล่อยร้าง นะคะก็ ตอนนี้ไถแล้วนะคะ นี่ของเรา
ไถเตรียมหน้าดินไว้
เดี๋ยวพาเดินลงไปดู นาของเราถ่ายเก็บไว้ เนาะเริ่มตั้งแต่เสา เสาขาวๆนั่นนะคะ เสาปูน ข้างหน้านู้นเขาก็ถมที่แล้วนะคะเห็นว่าจะทำร้านร้านซ่อมไหม นะคะ ไม่แน่ใจเนาะแต่ได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้นส่วนของเราเราก็ ไถเรียบร้อยแล้ว คนก็เริ่มทยอยออกมาอยู่ข้างนอกกันเยอะแล้วนะคะเพราะว่าฝั่งนี้คนก็มาสร้างบ้าน
หลังใหญ่โตเลย
นะคะหลังใหญ่เลย
แล้วเขาเว้นนาไว้ด้วยนะตุ้ย
นะคะ ความเจริญจะมา
เขาเว้นนาไว้ด้วย นู่นรถไถช่วงหน้านี้ช่วงช่วงรายได้รถไถนู่นนู่นรถไถหนึ่งคันตุ้ยนู่น
อืมโน่นข้างโน้นก็มีรถไถ
ไกลๆนู่น นู่นหนึ่งคัน
นะคะ
ช่วงนี้ไถพอหลังไถนี่
ช่วงนี้ช่วงทำนานะคะคนก็จะมาทำนามาไถนากันเราก็ไถแล้วนะคะ
แล้วเตรียมหน้าดินไว้แล้วปีนี้ได้กินข้าวแล้ว
อ่า หนึ่งคันนาสองคันนาสามคันนาสี่ห้าหกไหมของเรา
เดี๋ยวประมาณสักเดือนสองเดือนเราก็จะเห็นต้น